สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ พามาชมรถตัวใหม่นะครับ ก็หน้าตาเนี่ยครับจะคล้ายๆกับตัวเดิมตัวเก่านะครับ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่นี่คือเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ซึ่งผมก็กลับมาจากญี่ปุ่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ญี่ปุ่นก็เริ่มมีกันแล้วนะครับ จากที่ประมาณเดือน สี่ เดือน ห้าเนี่ยที่ผมไปนะครับ ก็จะมีตัวนี้ออกมาแล้วเราก็ ไปเพิ่งไปญี่ปุ่นกลับมา มันก็จะมีตัวนี้ออกมาแล้วครับ คือเป็นตัวโมเดลล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนโฉมอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ลองตามดูคลิปเมื่อ สองสาม อาทิตย์ก่อนได้นะครับ นี่ครับจะเป็นตัว Parking Sensor ตัวนี้ก็มาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คันเนี้ยครับน่าจะเป็นคันแรกในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ผมได้ถามเจ้าของรถแล้วนะครับ เขาจ่ายเพิ่มเลยนะครับ จ่ายเพิ่มจากรุ่นปกติอีก หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทก็หลายคนก็จะบอกว่าไม่คุ้มบ้างอะไรบ้าง อันนี้ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งเจ้าของรถเขายินดีที่จะจ่ายนะครับ ก็เขาบอกว่าดีใช้ดี ซึ่งผมก็ชอบนะครับ ใช้ดีในในรถตัวอื่นของ Suzuki ที่เป็นรถญี่ปุ่นอย่างพวกเนี้ย Hustler Spacia เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ ถึงโอกาสของเรานะครับ Jimny มีแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ผมจะพามาดูคันนี้ที่เป็นคันแรกนะครับ ปี ยี่สิบสี่ เวอร์ชันล่าสุด แล้วก็ตกแต่ง แบบว่าจัดเต็ม จัดเต็มในที่นี้เนี่ยหมายความว่ามีของแต่งค่อนข้างจะครบเลยนะครับ ก็เป็นชุดแรก step แรกครับ แต่ก็ถือว่าเยอะพอสมควรจะพามาดูบ้าง นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ ก็จะเป็น ผ้ายางต่างๆ ซึ่ง สวยงามมากขึ้นนะครับ เป็นของแท้แล้วก็จะมีตัวล็อก นี่ครับ ผมจะใส่ตัวล็อกไปให้ด้วยนะครับ ก็จะล็อกอยู่กับผ้ายางแบบนี้มันก็จะเรียบร้อยสวยงาม แล้วก็ของแท้เนี่ยเขาจะมีเว้าตำแหน่งมา ไม่ต้องกลัวว่าใส่แล้วมันจะติดเท้าติดอะไรนะครับ ติดคันเร่งแป้นเหยียบไม่ต้องกลัว ของกระจุกกระจิกนี่นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นกันรอย ของ ไอ พี เอฟ นะครับ ซึ่ง Signature เขาดูดูสวยแล้วก็ทนทานติดตั้งง่าย นี่ครับ อันนี้เป็น Hot Item เลยที่ต้องมีกันทุกทุกคันนะครับ วัสดุสวยงามที่วางของตรงเกียร์นะครับ ตามรูปนี้เลยครับ นี่ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ แบบแม่เหล็กนะครับ magnet ติดเข้าไป ตัวปิดสายไฟหลัง นี่ก็จะเป็นอันนี้ก็คือ พี่เขาบอกว่าตอนที่ผมไปญี่ปุ่นนะ ผมไปซื้อตัวนี้เลย พี่เขาบอกว่าเอาด้วยหนึ่งอัน ก็เลยหิ้วกลับมาให้เขาเลยนะครับ เป็น Hornet Piston Work คันแรกในประเทศไทยนะครับ นี่มันสวยตรงนี้นะครับ นี่ สวยมาก คันแรกเลยนะครับ ผมยังไม่มีโอกาสได้ใส่ตัวนี้ตัวนี้เลยนะครับ คันนี้ก่อนเลยประเดิมเลย แล้วก็จัดกับลูกยางสีแดง เด่นเด่นหล่อๆผ้ายางหลังนี่ครับ โอ้โห ลวดลายเขาเท่ มีอะไรอีก เคสกุญแจสีเทาเพราะรถคันนี้สีเทาก็เลยใส่เคสกุญแจสีเทา ชุดแต่พร้อมปลั๊กตรงรุ่น นี่ครับ อันนี้ช่องใส่ของด้านข้างประตู ยู เอส บี ที่ขาดไม่ได้เลยนี่ครับ ที่วางแก้วน้ำตัวใหม่ซ้ายขวาตรงรุ่น นี่ครับ สวยงามมาก เอ่อ ต่อไปก็จะมา อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวมานี่ก่อน อันนี้เป็นผ้าคลุมล้ออะไหล่หลังของ Auto Ruby แล้วที่สำคัญเลยนะครับ คือชุดช่วงล่าง คันนี้เลือกใช้ของ Cusco Japan นะครับ ปรับระดับได้ ซึ่งตอนแรกผมก็บอกว่าเอาแบบประหยัดไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อน ไม่ต้องอะไรมากมาย เอาโช้คก่อนชุดหนึ่ง สปริงไม่ต้องเปลี่ยน แต่พี่เขาบอกว่าไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็อัปเกรดสปริงไปเลย เอาแบบจบๆทีเดียว มาต่ออุปกรณ์เสริมก็จะมีเหล็กกันโคลงหน้าที่ใหญ่และอ้วนขึ้นนะครับทำให้รถเนี่ยมัน firm ขึ้นโคลงตัวน้อยลง ค้ำหน้าบนช่วยให้ตัวถังแข็งแกร่ง ค้ำล่างหน้า ค้ำล่างหน้าทานาเบ้ตัวนี้ นี่จะช่วยให้รถแข็งแกร่งขึ้น โช้คกันสะบัด โช้คกันสะบัดหน้านะครับ ก็ลดการชกตัวของพวงมาลัย พวงมาลัยมันจะไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับ แล้ววาล์วตัวนี้ค่อนข้างจะดี ถ้าไปซื้อยี่ห้ออื่นเนี่ยวาล์วมักจะมีปัญหาหรือดึงพวงมาลัยได้นะครับ ลองเลือกให้ดีนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันก็จะเป็นทริครายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ต่อมามาดูล้อดูยางเลยเป็นจุดไฮไลท์ของรถคันนี้เลย ซึ่งใส่ล้อที่แพงมากๆนะครับ เป็นล้อที่แพงแล้วก็สวยมากๆ และล้อที่ดีมากๆเลย จะเป็นล้อฟอร์ดนะครับ ตัวนี้ฟอร์ดแท้ๆนะครับ Made in Japan เป็นของเรนะครับ Volk Racing ที อี สามเจ็ด เอ็กซ์ ที ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่จับกระยางโตโยโตโยไทยนี่นะครับ ปีใหม่ล่าสุด mark center ยางกระจุกลมเป๊ะ นี่ครับ สวยมากๆเลย ยางก็จะเป็นเบอร์ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ สเปคแบบตรงรุ่นนะครับ สวยๆ สวยมากเลยครับ ล้อตัวนี้ครับ ผมเลือกมิติให้แกแบบนี้ ซึ่งแกบอกว่า เออ โอเค อันเนี้ยมันดูมีเสน่ห์ มี มีลึกๆนิดนึง อ่า ดุมกลางนี่ครับ ความลึกของดุมกลาง นี่ครับ เดี๋ยวจะมาติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ